หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ
พี่คะ เราสองคนจะออกไปทำงานแล้วรีบๆเก็บของ แล้วเดี๋ยวจะไปส่งที่บ้านค่ะ
เออคือว่าพี่เพิ่งโทรคุยกับตำรวจอ่ะเขาบอกว่ายังจับคนร้ายไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นอ่ะพี่ขออยู่ที่นี่อีกนิดนึงนะ
ไม่ได้ค่ะ ถ้าตำรวจยังจับโจรไม่ได้พี่ก็ไปช่วยเขาจับสิคะ จะมานอนอยู่เฉยๆห้องคนอื่นแบบนี้ได้ไง
รัน รันขา รันช่วยคุยให้หน่อยได้ไหมอ่ะนะ
รันก็ช่วยอะไรพี่ไม่ได้หรอกค่ะเพราะนี่มันห้องเกส อำนาจการตัดสินใจ เป็นของเกสคนเดียว
พี่ว่าน้องเกรซอาจจะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าจ๊ะ เพราะเท่าที่พี่รู้มาเนี่ยห้องนี้รันเขาก็ช่วยเกรซผ่อนด้วยครึ่งหนึ่งนี่ ใช่ไหมนะรัน
เกรซ รันว่า ให้พี่เขาอยู่ต่ออีกสักพักก็ไม่เป็นไรหรอก คนเดือดร้อนมาจะไล่เขากลับก็ ดูใจร้ายไปหน่อยอะ เกรซ
รัน เดี๋ยวก่อนสิคะ รัน หว่าขอโทษนะที่ทำให้รันต้องมีปัญหากับเกรซอะ ยังไงก็คุยกันดีๆนะ
อืม
เดี๋ยวก่อนสิรัน
อะไรอีกอะพี่
ขอบคุณนะ ที่ยอมให้พี่อยู่ที่นี่ต่อ เพราะว่าพี่อะคุยกับแม่ต้อยแล้ว แม่ต้อยเป็นคนบอกพี่เองแหละว่าให้อยู่ที่นี่ได้เลยตามสบายเพราะแม่ต้อยอ่ะเป็นคนส่งเงินมาให้รันผ่อนห้องนี้นี่ใช่ไหม พี่เข้าใจนะรัน ลำพังเงินเดือนเด็กจบใหม่อ่ะมันคงไม่พอไหนจะต้องผ่อนทั้งคอนโดไหนจะต้องเลี้ยงข้าวแฟนอีกใช่ไหม
พี่หว่า พี่จะอยู่ก็อยู่ไป เดี๋ยวรันไปคุยกับเกรซให้ แต่ ไอ้เรื่องที่รันขอเงินแม่อยู่อะ พี่ห้ามบอกเกรซเด็ดขาดเลยนะ โอเคไหมครับ
โอเค ตั้งใจทำงานนะรันบ๊ายบาย
เกรซ เกรซรอรันด้วย เกรซ เกรซ รอด้วยดิ
อ้าว วันนี้ไปทำงานด้วยเหรอ นึกว่าจะอยู่ปลอบใจพี่สาวทั้งวันทั้งคืนซะอีก
เราขอโทษ เรารู้ว่าถ้าเราทำแบบเนี้ย เธอก็ต้องไม่พอใจอ่ะ
แต่ก็ยังทำ
ก็ เราปล่อยให้พี่เขากลับไปอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้จริงๆอ่ะ เกิดโจรกลับมาทำอะไรพี่เขาเนี่ย เราได้รู้สึกผิดไปตลอดชาติเลยนะ
อ๋อ เราลืมไป ว่าเธอเป็นคนดี แล้วที่เราเป็นแฟนกับเธอก็เพราะว่าเรื่องนี้ด้วย แต่ไม่คิดว่ามันจะดีเกินไปจนกลายเป็นข้อเสียแบบนี้
แรงมาก แล้วแฟนแกก็ยอมให้มันอยู่ด้วยเนี่ยนะ
ก็อย่างที่บอกอะไม่รู้จะเป็นคนดีอะไรนักหนา
ดีเกิน ส่วนอีนั่นก็หลายเกิน
ยังกุ้มใจอยู่เลย กลัวมันจะอยู่ยาวจนรากงอกไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป มันรู้ไงว่ามันมีแบ็คดี
คนหน้าด้านแบบเนี้ยไล่ตรงๆไม่ไปหรอก แกลองเล่นส่งคำประสาทกับมันดูสิ แกก็ลองคิดไปเรื่อยๆเลยเพราะว่า อีนั่นนะฉันว่าดูท่าทางแล้วอะ ไปตรงๆมันน่าจะไม่ไปหรอก บ๊ายบายขอให้แผนสำเร็จอีนั่นจะได้ย้ายออกไปไวๆนะ
ขอบคุณนะคะพี่
บ๊ายบาย
มีอะไรดีวันนี้
งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินที่ห้างกัน เสร็จแล้วก็ ไปดูหนังต่อรอบดึกกันนะ
ได้เลยครับจัดไป
โอ้ย ไปไหนกันเนี่ย นี่มันกี่โมงแล้วก็ไม่รู้โอ๊ยโทรศัพท์ก็ไม่รับ โทรมาทำไมก็ไม่รู้ ฮัลโหลค่ะแม่ต้อยสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างยี่หวารายงานความคืบหน้าให้แม่ฟังหน่อยสิ
ยังไม่คืบหน้าไปถึงไหนเลยค่ะแม่ต้อย วันนี้หว่าอยู่ที่ห้องทั้งวันเฉาจะตายอยู่แล้วค่ะสองคนนั้นยังไม่กลับบ้านเลย
ดึกป่านนี้ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ5-6 โมงเขาก็เลิกงานแล้วมั้ง
ก็ใช่นะสิคะ <coughs> คือ หว่าพยายามติดต่อรันแล้วอะค่ะแต่หว่าก็ติดต่อรันไม่ได้ หว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าน้องเกรซอะ ตั้งใจวางแผนให้หว่าอยู่ห้องคนเดียวหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้นะ แต่หวาอย่าเพิ่งท้อนะลูกนี่มันเพิ่งจะวันแรกเองเขาคงหนีออกจากห้องไม่ได้ทุกวันหรอก หาโอกาสเอาใจรันเข้าไว้นะถึงนางเกรซจะอยู่เนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะเขายังไม่ได้แต่งงานกันยังไงหนูก็มีสิทธิ์
ขอบคุณมากๆนะคะแม่ต้อย หว่าจะพยายามค่ะ
รัน พอเข้าห้องแล้วไม่ต้องไปคุยอะไรกับพี่ยี่หวานะ
อืม แต่มันจะดีจริงๆเหรอเกส
ทำไมจะไม่ดีหรือเธออยากให้พี่เขาอยู่ห้องเราไปนาน
อืม แต่เธอช่วยเราด้วยนะ เราแกล้งคนไม่ค่อยเก่งอ่ะ
ๆได้ งั้นเธอคอยตามน้ำดีๆก็แล้วกัน
แม่ต้อยค่ะแค่นี้ก่อนนะคะกลับมากันแล้วค่ะ รันคะไปไหนมาหว่าหรอ
คนเป็นแฟนกัน เขาก็ต้องมาเที่ยวกันตามประสาแฟน แล้วพี่เป็นใครคะ มารอพวกเราทำไม งง
ฉันสิต้องงง ว่าแกเป็นอะไรของแกฉันถามรันไม่ได้คุยกับแก อีกอย่างรันเป็นน้องฉันเขากลับบ้านช้าฉันก็ถามสิว่าเขาไปไหนมา
ก็รู้แล้วนี่คะ ว่าเขาก็ไปกับแฟนเขามา รัน เธอเหนื่อยไหม เห็นบ่นว่าเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว รีบไปอาบน้ำเถอะนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวก่อนสิรันคุยกับฉันก่อน
คุยกับหนูแทนก็ได้นะคะ พี่อยากรู้อะไรหนูตอบได้ทุกเรื่องเลย เพราะหนูเป็นแฟนเขา
แกแกล้งฉันใช่ไหม
แกล้งอะไรเหรอคะ
ก็แกแกล้งกีดกันให้ฉันไม่ได้ใกล้ชิดกับรันไง
อ๋องั้นแปลว่าที่พี่มาอยู่คอนโดเกตเนี่ย ไม่ใช่เพราะหนีโจรแต่อยากมาใกล้ชิดกับรันเหรอคะ
ฉันหนีโจรมาจริงๆ แต่ฉันก็ต้องได้คุยกับน้องฉันด้วยปะ คนรู้จักกันอยู่ห้องเดียวกันก็ต้องได้คุยกันบ้างได้เจอกันบ้างแกจะทำแบบนี้เพื่อ
พี่น่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจนะคะ ว่าพี่มาที่นี่ทำไม หนูก็แค่บล็อกทางพี่ ไม่ให้พี่สมหวังไงคะ รันอย่าเพิ่งรีบอาบน้ำนะรอเราก่อนเดี๋ยวเราขออาบด้วยคน รันรอเราก่อนนะ รันรอก่อนนะ อีก
ทำก็ไม่เหมือน
วันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเลยนะ แล้วไม่ต้องไปมองหน้านางเราเดินควงแขนเข้าห้องปิดประตูล็อกได้เลย
แต่มันจะไม่ดูเสียมารยาทไปเหรอเกต
แล้วที่นางทำมีมารยาทเหรอ ทำไมเราต้องมีมารยาทกับคนที่ไม่มีมารยาทกับเราด้วย ไป
Welcome back home ค่ะ รัน เขาบอกว่ายังจับโจรไม่ได้เลย
สน.ไหนคะ
มีนบุรี
พอดีว่าเกกับรันเนี่ยเพิ่งไปสน.มีนบุรีมาไม่มีใครแจ้งความโจรขึ้นบ้านพี่สักคน